สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Line Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็มาสู่กับก็อีเวนต์มาใหม่แล้วครับผมอีเวนต์นี้มีชื่อว่าน้อง Xiaoli นะครับผมวันนี้ถามว่าทำไมถึงรู้ก็ผมแอบดูมาแล้วที่สำคัญนะ ริโกริกากับมารีรันแล้ว บอกเลยว่าผมเอาแน่นอน บอกเลยว่าผมเอา คือผมจะเอานะ ผมอะ จะเอานี่ครับผม ผมจะเอาน้องริกะนะครับผมไม่ได้คิดจะหวังเอาน้อง Xiaoli นะจ๊ะตอนนี้คือผมสุ่มไป พักหนึ่งแล้ว แล้วคือปรากฏว่า ต้องได้เว้ยคุณต้องได้คุณต้องได้ คือผมมาขนาดนี้ผมต้องทำนะครับผมผมต้องทำนะจ๊ะโอเค แต่ว่ารู้สึกน้อง Xiaoli จะมีการทำป้ายดักด้วยเนาะก็เออรู้สึกว่า อืมไม่รู้สิ คือผมมาลองอ่าน skill ดูดูมานิดนึง คือผมแค่อ่านนะ มันรู้สึกว่า เอ๊ะมันก็น่าจะเล่นได้นะครับผมว่าก็ตอนนี้คือผมเพิ่งตื่นด้วย ก็ถ้าเกิดแบบงัวเงียขึ้นมาก็เออนั่นแหละนะ อาจจะฟังงงๆหน่อยแล้วกันนะครับผม โอเค มา ก็อันดับมาใหม่แล้วผมน้อง Xiaoli น้อง Xiaoli ความสามารถพิเศษของน้อง Xiaoli ก็คือ เมื่อทอยลูกเต๋าโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือก หน้าหลังทอย อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวปืนหมัดสับเปลี่ยนมาแล้วเหรอ โอ้โห โกงอยู่นะ ก็คือเมื่อทอยลูกเต๋าโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกทอยหน้าหลัง คือทอยหน้าหลังหมายความว่าคือเราสามารถทอยด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้ อันนี้โกง และสามารถผลักไปยังพื้นที่ฝั่งตรงข้ามแบบสุ่ม อันนี้แบบโกงโกง อันนี้โกง ผมผมพูดว่านี่โกงอยู่นะครับผม ไม่ได้ว่าไม่โกงนะ โกงโคตรๆนะครับผม เมื่อตกก่อสร้างอัปเกรดมาโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งด่านตรวจที่ด่านจับนะครับผม แล้วก็ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล็อกข้างทางคูเมืองคูณ โอ้โห ไอ้นี่นะ คือ แน่นอนอะไอ้แปนโจรอะแปนโจรสลัดอะได้ใช้แน่นอนอะใครที่มีแปนโจรสลัดนี่คือต้องใช้อะคือต้องหา แล้วปืนหมัดสับเปลี่ยนถือว่าน่ากลัวนะ มันไม่ใช่น่ากลัวนะครับผม ถ้าเกิดใครที่แบบว่า ไม่ทำวินนี้ผมว่ามัน อันนี้คือเป็นถือว่าเป็นอีเวนต์สำรองนะ แต่เป็นอีเวนต์สำรองที่ถือว่าน่ากลัวนะครับผม น่ากลัวนะครับผมก็ง่ายๆนะ คือสมมุตินะถ้าเกิดผมอยู่ด้านหลังใช่ปะผมอยู่ด้านหลังแล้วเขาอยู่แล้วเขาอยู่แค่ประมาณสักสองสามช่องอะ ถ้าเกิด skill ออกมาปุ๊บคุณมั่นใจได้เลยว่าคุณจะโดนชกแน่นอนนะครับผม ถ้าเกิด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเขาออกอะออกปุ๊บเขาชกทันทีอะ เออเขาชกทันทีเลยนะครับผม ก็เอาตามตรงนะ อีเวนต์เนี้ยผมหาเพราะผมจะจะเอาริกะนะครับผม ผมอยากเอาริกะ แล้วก็รู้สึกจะเป็นนี่ด้วย เอที่ผมจะ ไปดูก็คือ ผมอะ มันที่ คือมันยังไงอะเลขที่ออกยากนะ คือผมไปดูแล้ว มันคือเลขสาม เลขสามกับเขาว่าออกยากสุดเลยนะครับผมก็เลยแบบว่า เออ ชิบหายละ งานงอกละ แต่ปัญหาคือผมตอนนี้คือผมสุ่มไปตอนนี้ผมสุ่มไป หกร้อยแล้วนะครับผมสุ่มไปหกร้อยก็รู้สึกว่าได้แบบเลขหนึ่งถือว่าเยอะสุดแล้วนะ คือแบบอย่างเงี้ยดูดูให้ดีเลขหนึ่งออกเยอะสุดแล้วข่าวว่า ออกยากสุดพร้อมกับเลขสามอืมก็คือผมอยากได้ลิกะด้วยไม่ได้หวังว่าจะเอาไอ้ น้อง Xiaoli เพราะ Xiaoli อ่ะคือผมดูแล้วอ่ะ skill มันโกงอยู่นะแต่ว่าผมอยากได้น้องลิกะมากกว่าเพราะว่ามันเป็นอีแม่เหล็กจีคอผมอยากได้อยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคมาสุ่มกันเลย ผมว่าเลขสามออกบ่อยนะเป้าหมายอ่ะคือตอนนี้ผมอยากได้เลขสามอย่างเดียวเลยนะครับผมผมจะสุ่มประมาณสักพันหกพันเจ็ดอ่ะ มาสุ่มกันเปิดมาชึบเปิดชึบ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 หืมหนึ่งห้าใบเลขเค หนึ่งห้าใบเลยนั่นน่ะชึบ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 หืมโคตรเกลือเลย เปิดมา ชึบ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  โอ้โหเลขสามมาแล้วหนึ่งใบ โอ้โหเชี่ยมึงออกเอาเลขสามให้กูบ้างเถอะชึบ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 โอเคเลขสามมาสองใบแล้วโอเค มาชึบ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 หืมเกลือชิบหอยเขายิ่งไม่ออกเลยนะเขาปีวัวนี่อยู่ไหนเนี่ยแหละ โอเคเหลืออยู่แปดร้อยละเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ก่อนละกันเนาะโอ้โห โคตรเกลือโอเคผมเก็บเพชรไว้ก่อนดูก่อนดิได้อะไรมา โอ้โหเลขสามมาเออเลขสามมามาถูกแล้วแต่กูถามจริง เขาหายไปไหน เขาหายไปไหนไอ้เขาเนี่ยหายไปไหนเนี่ยโอ้โห โอ้เขาหายาก โอ้โห เอาชุดน้อง Xiaoli มาก่อนครับโอเคแต่ถามจริง กูหาเขาอะเขาหายไปไหน เขาของน้อง Xiaoli หายไปไหนโอ้โหเดี๋ยว โอ้โห ไอ้ยากยากยากอยู่มันไม่ได้ง่ายโอเคมาเอาเป็นว่า เราจะต้องตามหาเขา Xiaoli อีกโคตรยากอ่ะนี่ผมถือว่ายากจริงถ้าเกิดแบบไม่มีเขานี่คือแบบโอ้โห มันก็ไม่ปิดเว้นอะถ้าไม่มีเขา Xiaoli คือไม่ปิดเว้นอะ โอเคอุ้ยไฟแดงเลขสามครบแล้วเออเลขสามครบสวยสวยสวยเลขสามถือว่าครบแล้วเอาละมา ไฟแดง ไฟแดง ไฟแดงโอ้ ไฟแดงแล้วก็ไฟไฟแดง โอเคเอ้ยแต่ว่าเลขสามครบแล้ว เอาวะ แต่ปัญหาคือเขาอะจะหาจากไหน คือเขามันหายากนะ มันไม่ได้หาง่ายๆ เพราะว่าดูนะ คือเขาอะ มันบอกว่าสามารถหาแพ็กเกจพิเศษ สามารถรวม แต่ปัญหาคือ ไม่มีดวงรวมมาดิ <laughs> ไม่มีดวงรวมมาดิ แล้วตอนนี้คือผมอะ ได้เลขสามมาถือว่าครบแล้ว ผมขาดเขาอีกสองใบอะเอ้ยแต่ กูยังแบบ อยากได้เขามาก คือแบบผมขาดเขา แล้วก็ แพ็กเกจซีรีส์ผมใช้อะตอนนี้ผมใช้ลูกอมดาวผมใช้ รู้สึกขาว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 โอ้โหเกลือ เกลือโคตรเค็ม เอาอะโอเค เก็บไว้อยู่เพชรสี่ร้อยมาได้เวลาลองรวมดู ผมจะลองอ่านนะครับผมว่ามีรวมอะไรบ้าง ถ้าจะรวม ไหนเขาไม่เห็นมีเลย ไม่มีเขาให้รวมเลย จะบอกว่าคุณต้องหาเนี่ย ชิบหายละ โอ้โห กูซวยเลย แล้วคือถ้ารวมนะก็จะมีไอ้ จิ้งจอกมาอีโรมีเอโกอะไร อะไรเนี่ยโกลเด้นทีพีอูมีคิริน มียูกะ มีดาร์คลูเซีย มีราชินีเพลงร็อก มีสวีทลูเซียขาวขัดซัก เปิดให้ถูกปลุก ควีนลิซาเบล แล้วก็ชุดของ Xiaoli ซึ่งชุดของ Xiaoli อ่ะคือมีครบแล้ว แต่ผมขาดเขาของ Xiaoli ผมโคตรขาดอ่ะ เนี่ยผมขาดแค่เนี้ย ขาดเขาของ Xiaoli เองอะเนี่ยเนี่ยของขาดเขาของ Xiaoli เองอะเอาเขาของไอ้นี่โลเอเอาเขาของไอ้นี่ได้ไหม เขาของอะไรวะเขาของโรมี่ได้ไหมเอามาแทนที่ได้ปะ <laughs> อยากได้ใช่ไหมคือผมอยากได้ลิกะนะตอนเนี้ยอยากได้มาก โอเค เดี๋ยวผมว่า เอาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม รวมมันก็ไม่รวมไม่ได้นะ เพราะว่าถ้ารวมมันต้องหา S นะ แต่ว่าไอ้เขาของซีรีส์มันไม่มีบอกให้รวมอ่ะ คือผมผมก็เซ็งอยู่เหมือนกันนะว่าไม่ใช่เซ็ง นะจ๊ะ โอเค ซึ่งคลิปนี้ผมว่าผมจะจบเพียงเท่านี้ครับผม ก็อ่ะก่อนที่จะไปผมลืมลืมอธิบายนะครับผม ก็คือถ้าเกิดคุณอยากจะได้ Xiaoli คุณต้องสะสมกระเป๋า Xiaoli สองใบ สะสมเขาของ Xiaoli สองใบ แล้วสะสมชุดของ Xiaoli สามใบ ที่เหลือลิโกะกับลิกะ เปลี่ยนจากชุดซีรีส์สามใบเหลือแค่สองใบนะครับผม ส่วนชุดของ Xiaoli รู้สึกสะสมแค่หนึ่ง สอง สามอย่างละสองใบ ส่วนที่ออกยากคือเลขสามเลขสามออกยากจริง โอเค แล้วก็สะสมครบหนึ่งครั้ง สะสมเขาครบหนึ่งครั้งสามารถแลกอัญมณีชั้นสูงได้ ก็ภาวนาขอให้ปิดเว้นเนาะ จริงๆไม่ได้หวังจะปิด Xiaoli หรือผมจะหวังปิดลิโกลิกาเนี่ยผมต้องเอา ผมอยากได้มากๆเลยนะครับผม โอเค ซึ่งคลิปนี้ผมว่าผมขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม โอเค ใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปได้ฝากกดติดตามด้วยกันนะครับผม โอเค ไว้เจอกันนะครับผม ไปกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย